ตรวจสอบสถานะเกษตรกรง่ายนิดเดียว ลงทะเบียนรอรับเงินเยียวยา 15,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่กระทรวงการคลังก็ได้เตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร เพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 นะคะ แล้วก็แก้ปัญหาภัยแล้งรายละ 15,000 บาทจำนวน 9 ล้านครัวเรือนนะคะ แต่จะได้ครัวเรือนละ 1 รายนะคะ แล้วก็เป็นการจ่ายเพียงครั้งเดียวนะคะ โดยจะยึดข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะคะ การจ่ายเงินให้กับกลุ่มเกษตรกรก็จะจ่ายเพียงรอบเดียวนะคะจำนวน 15,000 บาท ซึ่งต่างจากการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระ 3 เดือนนะคะ ก่อนจะขยายวงเงินเพิ่มภายหลังนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่แน่ใจนะคะว่าตนเองเป็นเกษตรกรหรือไม่นะคะ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์นะคะ ที่เว็บไซต์ farmer.doae.go.th นะคะ แล้วก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เพื่อตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรได้ไม่ยากนะคะ โดยหากเป็นเกษตรกรนะคะ แต่ว่าไม่พบชื่อตัวเองก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ โดยการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทนี้นะคะ ก็จะมีการชงเรื่องเข้าครม.ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แล้วก็จะได้ข้อสรุปอีกทีนึงนะคะ ว่าจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรวันไหนนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ไม่แน่ใจว่าเป็นเกษตรกรก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะของตนเองได้นะคะ เดี๋ยวทางช่องจะทิ้งลิงก์ที่สามารถเข้าไปเช็คสถานะได้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ